สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist Series สี่สิบสี่ นะครับ ตัวล่าสุด ในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะนะครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่หัวร้อนมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ ก็เวลยี่สิบขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ มีหัวอุ่นๆกันแน่นอนนะฮะ quest แรกก็คือให้เราเอาคันไหนก็ได้นะครับ ไปถ่ายรูปที่บ้านหลังแรกนะครับ ถ่ายให้มันติดกับบ้านกับรถนะ ทั้งสองอย่างติดกันนะครับ ก็บ้านหลังแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านล่างสุดเลยนะฮะ กดเยสเข้าไปนะครับสำหรับใครมีวาร์ปเนาะ แล้วขับเข้าไปในบ้านนะครับ แล้วกด P เข้าโหมดถ่ายรูปเลยนะครับ แล้วก็กด Enter เพื่อถ่ายนะครับ ก็เต้าหู้คันนี้ได้มาจาก ที่ผ่านมาเนาะที่เขาขายใน Forza Ton Shop นะครับ เดี๋ยวเราโอกาสหน้ามาขายใหม่ค่อยไปซื้อใหม่นะครับ โอเคเนาะใช้คันไหนก็ได้มาถ่ายนะครับถัดมานะครับเป็น quest ขับห้ามชนนะครับ ตัวนี้ก็คือกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ มันจะเป็นจับเวลานะครับ แล้วก็ห้ามชนกำแพงห้ามชนรั้วนะครับ อ่ะตัวนี้เนาะจะมีจับเวลาแข่งกับเพื่อนแข่งกับบอทแข่งกับคนอื่นที่เขามาท้าชิงอย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปเล่นได้เลย ใครเป็นสีทองแล้วไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นสีทองไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่เป็นก็ให้เข้าไปเล่นนะครับ โดยการเข้าร่วม Rank Adventure นะครับ ก็ อี ซี ออกมาเลยนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Online Adventure นะครับแล้วก็มาเลือก Rank Adventure ตัวด้านล่างนี่ครับที่เป็นลายๆสีนะครับ เลือกโหมดนะครับ โหมดไหนก็ได้เนาะโหมดหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้เล่นขวาสุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าจบไวดีนะครับ ก็ถัดมานะครับ ใครยังไม่ปลดล็อกนะครับ ให้มาเล่น Quick Play ก่อนนะครับ โหมดไหนก็ได้สักประมาณห้าตานะครับ แล้วมันจะปลดล็อกโหมดออนไลน์ Rank นะครับ ให้เราเล่นนะครับ ถัดมาเป็น quest ทำความเร็วสูงสุดนะครับ ให้ได้สองร้อยแปดสิบเก้านะครับ ทำ top speed นั่นเองนะฮะ ก็นันจะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ ที่เป็นแถบสีส้มนะครับ ให้ได้สองแปดเก้าขึ้นไปเนาะ รถที่ใช้เป็นเจ้าเดิมนะครับ เอ็ม ที เก้าร้อย เอส นะครับ หาได้ในร้านค้าประมูลนะครับ ตัว Auction House นะครับ เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ คันประมาณ สี่ถึงหก แสนนะครับ แล้วก็จูนนะครับ ใช้จูนนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็วิ่งให้มันได้สองร้อยแปดสิบเก้านะครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปเข้าตรงแถบถ่ายรูปพอดีนะฮะ โอเค ทีนี้ก็จะผ่านแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เป็น quest กระโดดไกลนะครับ สองร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ก็มันจะมีเนินอยู่บริเวณนี้นะครับ ทางขวาสุดของเมืองนะฮะ มันจะมีเนินอยู่บนเขานี้นะครับ ให้เราวิ่งมาเลยนะครับ ให้มันได้ สองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนาะ เลย สองร้อยยี่สิบ แล้ว quest ก็จะผ่านนะครับ จอดพอดีนะฮะ โอเค ถัดมานะครับ เป็น quest นะครับ drift นะครับ ตัวนี้ drift นะ วิธีการที่ผมได้สอนไปแล้วนะครับ คลิปสอน drift เนาะ มีอยู่ลองหาดูในช่องนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างบนขวานะครับ อ่ะ ให้มันได้แสนสองนะครับ แสนสองแปดพันนะครับ แสนสองหมื่นแปดพันแต้มเนาะ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างๆตัว ตัวทางด่วนนะครับ ที่ quest บังคับนะครับ แล้วก็ใช้รถคันนี้นะครับ นิสสันนะครับ สองสี่ศูนย์ เอส เอ็กซ์ เอส อี นะครับ คันนี้ผมจูนเป็น drift ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้จูนนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ก่อนจะแข่งให้มาตั้งค่า ตัวนี้นะครับ ให้เป็น off สองอันนี้เนาะ stability กับ traction control ให้เป็น off นะครับ แล้วก็ใช้เกียร์ manual หรือว่าเกียร์ manual wet clutch ก็ได้นะครับ คือเข้าเกียร์เองนะฮะ หรือตั้งตามผมได้เลยนะครับ ทีนี้ วิธีการนะครับ ก็ให้เรากดลองกดค้างดูนะครับ แล้วรถมันจะสไลด์นะครับ แล้วก็ให้เรา ปิดนะครับ เนี่ย ให้เรากดซ้ายขวานะครับ ลองดูนะครับ ลองแก้อาการรถดูว่ารถมันไปทางไหนนะครับ ก็แก้อาการดูเนาะ อันนี้เป็นการ drift คร่าวๆนะครับ ให้แต้มด้านล่างเนี่ยได้แสนสองนะครับ ผมได้เลยแสนสองมาแล้วเนี่ย โอเค เป็นอันผ่านนะครับสำหรับ quest drift เนาะตัวนี้จะเป็นสี่ quest ย่อยนะครับ ด้วยพอร์ตเก้าหนึ่งหนึ่ง ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นของพอร์ตนะครับ ยากมาก <laughs> สำหรับ quest ตัวสามด่านขาวนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ให้เอาคันนี้มาขับก่อนนะครับสำหรับสี่ quest ย่อยตอนนี้เนาะที่เรากำลังทำนะครับ เอาคันนี้มาขับนะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ quest ตัวสี่ quest ย่อยฤดูนี้จะง่ายสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาสร้างด่านไว้ให้เราแล้วนะครับ เราแค่เข้าไปเล่นนะครับ ต่อมาทำ Speed Zone นะครับ สิบสอง ดาวนะครับ ก็คือสะสมไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับสะสมไปสะสมไปเรื่อยๆจนครบ สิบสอง ดาวนะครับ ได้รอบละสองดาวก็ได้รอบละสามดาว รอบละหนึ่งดาวก็แล้วแต่นะครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบ สิบสอง ดาวนะครับ เนี่ย Speed Zone จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ที่มันมีปลายทางฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็วิ่งไปเลยนะฮะ ทำครบนะครับ สิบสอง ดาวก็จะเป็นอันผ่านนะครับสำหรับ quest ต่อนี้นะครับ อ่ะถัดมานะครับ quest ที่สามก็คือให้แข่งด่านรถชนะสามครั้งนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับทำแบบผมได้เลยนะครับทำตามผมได้เลยวิธีการง่ายๆนะฮะ E S C ออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ Creative Hub นะครับ แล้วก็ไปที่ Blueprint สีน้ำเงินนี้นะครับ เลือก Trending Today นะครับ ให้เลื่อนหาด่านนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปสกิดสีน้ำเงินนี้นะครับ ข้างๆคำว่า Autumn เนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่หาด่านไม่เจอนะครับ ให้เอาโค้ดนี้ไปกรอกนะครับ โค้ดนี้ไปกรอกนะครับ ในการหาด่านแล้วกดโซโล่เข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็กดเลือกรถนะครับ แล้วก็ตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไปตามบอทตรงอย่างเดียวเลยทำแบบนี้สามครั้งนะครับ จะเป็นอันผ่าน quest ที่สามนะครับ ก็คือเขาให้แข่งสามรอบเนาะชนะสามรอบแล้วก็ขับตรงไปเลยครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวตามบอทนะฮะโอเคนะครับ ชนะด่าน dirt สามครั้งนะครับ quest ที่สี่เนาะทำเหมือนกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากด่านตัวสีฟ้าให้เป็นด่านสีส้มนะครับ E S C Creative Hub แล้วก็ Blueprint นะครับ นี่นะครับ ด่านสีส้มนะ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโลโก้สีส้มที่เป็นรูปทางกับป้ายบอกนะครับ บอกทางเนาะ แล้วก็จะมีคำว่า Autumn นะครับ ข้างล่างนะครับ เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครหาด่านไม่เจอจะเป็นโค้ดนี้นะครับสำหรับใครที่มาทำ quest ทีหลังนะ ก็ให้เราตรงอย่างเดียวเหมือนกันครับ วิธีการตรงอย่างเดียวเหมือนเดิมเลยทำสามครั้งจนครบนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวตามบอทมันนะฮะเขาสร้างด่านไว้ให้เราให้เราตรงอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นอันผ่านแล้วนะครับ ง่ายๆ easy นะครับ ต่อมาเป็นแข่งสามด่านขาวนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ มันจะมีด่านบอกออกมาสามด่านแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถขับหลังนะ แนะนำว่าให้เปิดตัวเอ่อ traction control กับ stability control นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นนี่นะครับ ตั้งค่าด่านให้เป็น highly skill นะครับอ่ะนะครับ ถ้าใครไม่ตั้ง highly skill มันก็จะไม่ผ่าน ต่อให้เล่นกี่รอบแล้วได้ที่หนึ่งทุกรอบก็ไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ตั้ง highly skill ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ quest อาจจะ bug นะครับ ตัวนี้นะ มีสามด่านขาวเหมือนกันนะครับ มันอาจจะ bug เนาะ ก็ถ้าใครไม่ bug นะครับ ให้กดไปเล่นได้เลยนะครับ เนี่ยด่านหายมัน bug นะครับ คือมันหายไปด่านหนึ่งนะฮะ มันเล่นได้แค่สองด่านนะครับ ใครเล่นได้สามด่านก็ดีใจด้วยนะครับ ของผมมัน bug เนาะ ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ มีแค่จูนกับรถให้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นแข่งสามด่านขาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อยู่ข้างๆกันนะครับ ทางฝั่งขวานะครับ อ่าครับ มีสามด่านขาวแบบนี้เนาะ ก็นะครับใช้พอร์ตคันเดิมเลยนะครับ แต่แค่เปลี่ยนจูนนะครับ เป็นจูนขับสี่นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นขับหลังนะครับ ความยาก Highly Skill เนาะ มันจะมีด่านหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถกดรีไวล์ได้นะครับ ก็ขับหลายๆรอบหน่อยนะครับ โอเค ถัดมาเป็นแข่งกับบอทนะครับ ชนะสองทับสามตานะครับ ตัวนี้ กดไฟทีมเข้าไปได้เลยนะฮะ อ่ะแนะนำมาครับให้เปิด Traction Control นะครับกับ Stability ช่วยไว้นะครับ เพราะว่าคันนี้ขับหลังนะครับ แล้วรถมันแรงมาเยอะมันแรงนะครับ รถมันสะบัดเลยนะครับ เหมือนรถ drift เลยเนาะก็ให้ quest มันชนะนะครับสองตาขึ้นไปนะครับ ถัดมาเป็น quest มินิเกมนะครับ กด Fire Team เข้าไปได้เลย แล้วมันจะมี สาม เกมข้างในให้เราเล่นนะครับ มีชิงมงกุฎซอมบี้วิ่งไล่จับส่งธงนะครับ ก็คือตัวนี้เล่นไปเลยนะครับ ไม่ต้องออกตามเขานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เล่นไปเลยชนะหรือแพ้มันก็จะผ่านนะครับ ไม่ต้องกลัวจะได้ Civic ฟรีๆเลยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ